สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังสู่ผู้สุคน มื้อนี้มาอีกแล้วครับดอนพรบำเพ็ญ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป โสกันก่อนนอนในแบบฉบับอีสานบ้านเฮา20 มีนาคม 2566 ครับพี่น้องฮ้อนเอาเหลือกลางเว้นมา อาบน้ำดูๆครับ ได้ยินข่าวว่ามันราคาดีก็ดีใจนะพี่น้อง ทางกาฬสินธุ์คอมเมนต์มาเมื่อวานเมื่อก่อนว่า4 บาท บ้าได้การ มันเคยมีในประวัติศาสตร์มาก่อนว่ามันกิโลละ4 บาทครับพี่น้อง แต่ว่าก็ใกล้สิเบิดมันขายแล้วล่ะพี่น้องกำลังกลแล้วก็ขายแล้วก็ไถปลูกใหม่กำลังรอฝนอยู่ ในขณะที่ฝนจะมามันก็สิมีพายุฤดูร้อนมานี่ก็ดินก็สิเปียกสิซุ่มก็ไถแล้วลงมันท่อนแล้ว ปลูกใหม่ครับพี่น้อง เอายินดีนะพี่น้องปลูกมันครับ กู้มันไปขายเนี่ยได้4 บาท ยินดีน้ำหลายแต่ว่าหลายๆจังหวัด ร้านมันน้ำบันนอกเขาก็ซื้อกัน3 บาทกลัวๆนี่แหละ3 บาท 40 50ถ้ามีบางหม่องถึง4 บาทก็ยินดีนะครับ ยินดีน้ำหลายๆเด้อครับเด้อ เอาระยะนี้ฮ้อนหลายเอาเหลือกะระมัดระวังสุขภาพครับไปเฮ็ดเวียกอยู่กลางแดดก็ระวังเป็นลมแดดได้บุ้ยพอได้เห็นมับหมาได้ครับอันตราย นะครับก็ต้องพกน้ำไปกินน้ำเข่าห่มครับมันฮ้อนแห้ง นะครับพี่น้องป้องปลายบ้านเฮา กะ กรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการไว้ว่า นี่แหละในช่วงวันที่22นี่จะเริ่มมีพายุเด้21 22ไปนี่ละไปหาปลายเดือนมีนานี่ มันจะเกิดตอนไหนมันก็เกิดพายุฤดูร้อนเนี่ยพัดอามาโลดเด้ถ้าพัดแห้งกับต้นไม้ต้นไหลหักเสาไฟฟ้าล้ม หลังคาเฮือนปลิวก็ระมัดระวังเอาครับพี่น้อง ถ้าในขณะที่มีฝนฟ้าคะนองฟ้าฮ้องอยู่นั่นอย่าไปอยู่กลางเดินกลางแจ้งฟ้าผ่าได้นะครับอย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับถ้าผู้อยู่ในเมืองก็อย่าไปอยู่ใกล้ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับในขณะที่ฝนตก ฝนฟ้าคะนองลมมาเลือดตื้อทั้งฟ้าฮ้องเปรี้ยงๆบ้างๆนั้นให้อยู่ในอาคารบ้านเรือนครับเอาก็เป็นห่วงเป็นใยกันถึงพายุฤดูร้อนก็สิ ทยอยเกิดขึ้นเป็นบอนๆไปครับ ส่วนอากาศร้อนก็ร้อนเอาเหลืออาบน้ำหลายๆเทื่อเอาเด้อครับกลางเว้นมาผู้บ่ได้เฮ็ดเวียกส่วนผู้ไปเฮ็ดเวียกก็พกน้ำ เข้าห่ม นะครับ เอาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยสุขภาพกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ20 มีนาคมครับพ่อใหญ่ประยุทธ์ ยุบสภาแล้วครับพี่น้องเฮาบอกภาษาบ้านๆเฮาโลดว่า ยุบสภาแล้ว ยุบสภาแล้วก็สิมีการเลือกตั้งใหม่ครับตามปกติแล้วนี่ มันเหลืออีก2 มื้อมันก็สิ เบิดว่าละ เขาบอกว่าจักทุ่มเนาะ22 มีนา6 ทุ่มบ่เนาะ ทำนองนี่ล่ะ คือนับเป็นวันที่23นะ คือวิทย์วันที่22 มีนาไปนี่ก็เบิดว่าละ แต่ว่าพ่อใหญ่ประยุทธ์เราบ่ให้มัน เบิดว่าละเรายุบก่อนมื้อหนึ่ง2 มื้อ เอานับเบิ่งก็ดูมันจักมื้อนี่ยุบสภาก่อนเบิดว่าละก่อนจักมื้อนี่ แต่ว่าในทางการเมืองเนี่ยเขาว่าช่วงชิงความได้เปรียบอหย่างบางอย่างสักอย่างหนึ่งกฎเกณฑ์กติกาก็ว่ากันไปโดยปกติเนี่ยปล่อยไปฮอดวันที่23มันก็เบิดวาระแล้ว นะครับ แต่ว่า ลุงตู่พญายประยุทธ์เฮาก็บ่ปล่อยให้เบิดวาระก็ยุบสภาไปก่อน การยุบสภาไปก่อนนี่ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ หรือว่ามีความสันทัดในเรื่องการบ้านการเมืองเขา ก็บอกว่าเรายุบเพื่อให้ได้เปรียบทาง กลไกต่างๆทางการเมือง เขาก็บ่จักดอกเขาเป็นคนชาวบ้าน เขาก็รู้จักแต่ว่ายุบสภาก็ยุบส่วนตัว อันเรื่องเอื้อนไผได้เปรียบเสียเปรียบเจาะเลือกเข้าไปบ่จักต้องไปฟังข่าวการเมืองเขาเจ้านะครับพี่น้องผู้สนใจการเมืองก็ไปฟังเอาแต่ว่าเขาก็เว้าสู่กันฟังว่ายุบสภา โสกันก่อนนอนบ่นี่พอยุบสภาแล้วกกต.ก็ต้องกำหนด วันเลือกตั้งภายใน5 มื้อ นับจากมื้อนี้ไปละ20มีนาคมนี่ นับไป5 มื้อ ต้องกำหนด ก็สิได้ฮู้จักมื้อเลือกตั้งไว้ๆนี่ คาดการณ์กันว่าประมาณเดือนพฤษภา ก็มีผู้สันทัดกรณีก็บอกว่าประมาณวันที่7หรือ14แถวๆนี่แหละครับเอาจังถามเบิ่งว่ากกต.สิ ออกมาวันที่เท่าไหร่กันแน่ มื้อเลือกตั้งครับเตรียมตัวเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วนะครับตอนนี้ เตรียมไว้มักไผมากพรรคใดก็ว่ากันไป นะครับ20มีนาคมครับมื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน นะครับอสม.ครับมื้อนี้เป็นวันอสม.แห่งชาติครับหลายอำเภอหลายพื้นที่ ก็มีการจัดกิจกรรมวันอสม.แห่งชาติมีเต้นแอโรบิกออโรแบกอิหยังก็เต้น แอโรบอกแอโรบิกก็สิเว้าไปกันว่ากันไปนะครับ เดินขบวนโน่นนี่นั่นชูป้ายบาง แห่งกับไปกำจัดลูกน้ำยุงลายเฮ็ดกิจกรรมนะครับแต่ว่ากิจกรรมหลักๆเขาในช่วงนี้ เขานับบ้างแต่วันที่13มีนาพุ่นนี้13มีนาถึง31มีนานี่เป็นช่วงที่อสม.ต้องรณรงค์ตรวจคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุ9ด้าน นำรายงานส่งต่อคุณหมอเพิ่นประเมินสุขภาพผู้สูงอายุผู้ใดควรไปหาหมอ เพราะว่ามันมีความเสื่อมด้านร่างกาย โน่นในนั่นมีความเสี่ยงสิเป็นโรคว่ากันไปควรไปหาหมอ เท่าใดควรที่ บำรุงรักษาสุขภาพ ปฏิบัติตัวด้านใดก็ใช้คำแนะนำกันไปแต่ว่า ในระหว่าง13ถึง31มีนาคมนี่อสม.เพิ่นรณรงค์สำหรับ ตรวจสุขภาพผู้สูงอายุ9ด้านร่วมกับคุณหมอรพสต.ต่างๆทั่วประเทศครับนี่ก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องในช่วง13ถึง30มีนากิจกรรมในช่วงเทศกาลวันอสม.แห่งชาติครับพี่น้อง ก็ดีใจนำอสม.ล่วงหน้าครับ เดือนตุลาได้ขึ้นเงินเดือนเป็น 2,000 คล้ายๆกันกับผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ขึ้น เดือนตุลาคือกัน อบต.ขึ้นทุกแห่งทั่วประเทศก็เดือนตุลาอสม.เฮาจากพันก็เป็น 2,000 ดีใจนำเด้อครับเด้อเนื่องในวันอสม.แห่งชาติปี66ปีนี้ครับพี่น้อง ชาวนารับเงินวันที่22ครับบอกให้ฟังไปแล้วแต่วันที่17มีนาก็คือ เงินโครงการประกันรายได้เขาเด้อครับพี่น้อง เป็นงวด23โครงการประกันรายได้ข้าวงวด23โอนเข้าบัญชีเกษตรกรชาวนา ผู้ปลูกข้าว นะครับ มีข้าวเหนียวบ่ได้เงินส่วนต่าง กับข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลินี่ สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวส่วนข้าวเหนียวนี่เป็นเพราะว่า ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกันรายได้ ส่วนข้าวอื่นๆก็ได้ หอมมะลิ นอกพื้นที่ก็ได้ส่วนต่างสิหลายแน่ ข้าวเจ้าก็สิได้สิน้อยนึง นะครับ ข้าวหอมปทุมจังสิครับก็ได้นะครับเอา เดี๋ยววันที่21ยามมื้อแลง ยามกลางคืนจังสิละ มื้ออื่นจังสิเอารายละเอียดมาบอกสู่ฟังว่าได้จักบาทได้หลายปานใดแต่ละเข่าครับพี่น้อง เอารอรับเงิน22มีนาเงินโครงการประกันรายได้เข้างวด23ครับ ในขณะเดียวกันวันที่22มื้อเดียวกันนั่นก็ผู้พิการก็สิได้เงิน ผู้พิการที่มีบัตรคนจนก็สิได้เงิน200เข้าบัตรคนจนไปเกินคนสดได้22มีนา ก็เป็นการ จ่ายเงิน200พิเศษผู้พิการในเข้าบัตรคนจนเป็นเทือสุดท้าย เพราะว่าเทือต่อไปมันเป็นเดือนเมษา ผู้พิการที่จะได้200นี่ก็คือเดือนเมษาเป็นต้นไปได้นี่ ก็คือผู้พิการที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผ่าน แล้วก็ยืนยันตัวตนแล้วด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดแล้วก็มีบัญชีพร้อมเพย์แล้วนั่นเด้เดือนเมษาจังสิได้เงิน200ก็สิไปเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ได้บ่านี่เอาบัญชีธนาคารไปเบิกเอา บ่ได้เข้าบัตรคนจนคือเก่าเพราะว่าบัตรคนจนนี่ เบิดล่ะสิ้นสุดเดือนมีนานะครับ ต่อไปก็ใช้สิทธิ์ทางบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ด ซื้อของต่างๆส่วนเงินสดเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ที่ผูกกับเลขประชาชน แต่ว่าจังใดก็ดีบัตร คนจนใบเก่าก็ยังมีเงินเข้าอย่างต่อเนื่องในส่วน รัฐบาลจ่ายพันเบิดก็มีคือเงินค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำประปาไฟฟ้าผู้ใดใส่น้ำบ่เกิน315ใส่ไฟบ่เกิน315บินเดือนกุมภาพันธ์ยังเข้าอยู่18เมษายนอยู่ เพราะว่ามันจ่ายบ่ทันเบิดมันบ่ถึงรอบจ่ายมัน บินของเดือนกุมภาพันธ์นี่ผู้ใดใส่น้ำประปาบ่เกิน315ได้ขึ้น100 18เมษายน บินไฟฟ้าเดือนกุมภาพันธ์ผู้ใดใส่ไฟบ่เกิน315ก็ได้ขึ้นทุกบาททุกสตางค์เข้าบัตรคนจนก็เป็นเงินสดได้18เมษายนสันเด บานี่รอบบินเดือนมีนานี่ที่กำลังจะจ่ายกันอยู่เดือนนี้ครับพี่น้อง บินเดือนมีนานี่ค่าน้ำค่าไฟถ้าผู้ใดจ่ายค่าน้ำบ่เกิน315ก็จะได้ขึ้น100ในวันที่18พฤษภาคมค่าไฟฟ้าเดือนมีนาที่บินกำลังสิออกมาอยู่เดี๋ยวนี้เขากำลังสิไปจ่ายไฟกันค่าไฟกันอยู่เดี๋ยวนี้ถ้าผู้ใดใส่ไฟบ่เกิน315บาท ก็จะได้ขึ้น เข้าบัตรคนจนเก่ารอบเดือนพฤษภาเห็นบ่ ในขณะที่สิทธิ์ใหม่เขาเริ่มใช้ไปในเดือนเมษาสิทธิ์ใหม่ แต่ว่าเงินเก่า โครงการเก่าต่อเนื่องที่รัฐบาลจ่ายพันเบิดนี่ยังเข้าบัตรคนจนใบเก่าอยู่ไดเมษากับพฤษภาพี่น้องก็อย่าพิมพ์อย่าฝ้าวถิ่มบัตรคนจนใบเก่าได้ ในขณะที่สิทธิ์คนจนรอบใหม่นะครับลงทะเบียนน้ำไฟ อันนี้เพิ่นเริ่มซอยรัฐบาลเริ่มซอยค่าน้ำค่าไฟนี่สิทธิ์ใหม่เริ่มซอยบิลเดือนเมษาเป็นต้นไปบ่ได้ซอยแบบเก่า บ่ได้ซอยแบบเก่าคือหมายความว่าบ่ได้ซอยแบบ จ่ายเงินไปก่อนแล้วมาได้เงินคืนที่หลังบ่แม่นจังซั่น รัฐบาล ซอยแบบผู้ใดลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟเอาไปแล้วแล้วก็ลงทะเบียนรับสิทธิ์น้ำผ่านแล้วลงทะเบียนรับสิทธิ์ไฟฟ้าผ่านแล้ว สมมุติว่าบิลเดือนเมษานี่ ผู้ใดใช้น้ำบ่เกิน100 บาทนี่ เฮาสิบ่ได้จ่ายค่าน้ำเลยบิลแจ้งค่าน้ำมา0 บาทเฮาก็บ่ต้องไปจ่าย สมมุติว่าบิลเดือนเมษาคันผู้ใดใช้น้ำประปาเกิน100 บาทแต่บ่เกิน315บิลมันก็สิแจ้งมาแต่ส่วนเกิน100นั่นบาทนี่ เฮาก็ไปจ่ายตามบิล ส่วนที่มันเกิน100 100แรกรัฐบาลจ่ายให้เฮาบ่ต้องจ่าย บาทนี้ผู้ใดใช้น้ำเกิน315จังได้จ่ายเอาเองเบิดกูบาทบิลสิแจ้งมาครบทุกบาททุกสตางค์นี่พิธีซอยเพิ่นสิซอยจังซี่แต่ว่าต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อน ผู้ที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐผ่านแล้ว แล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านแล้วด้วยบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดก็ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์น้ำภายใน25มีนาผู้ใดลงทะเบียนรับสิทธิ์น้ำภายใน25มีนาได้ใช้สิทธิ์บิลเมษาเป็นรอบแรก ถ้าบิลเดือนเมษาแจ้งใบแจ้งนี่มาว่า0 บาทแปลว่าเขาบ่ได้จ่ายเพราะว่าใช้น้ำบ่เกิน100ถ้ามีแจ้งมา ถ้าเกิน100เขาก็แจ้งมาแต่ส่วนที่เกิน100เขาก็ไปจ่าย ถ้าใช้ไฟเกิน315จังจ่ายเองเบิดคู่บาทนี่วิธีซอยเฮ็ดแบบนี้อันนั้นสิทธิ์ใหม่ไฟฟ้าคือการลงทะเบียนรับสิทธิ์ไฟฟ้า ลงตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปล่ะครับบ่เกินวันที่8เมษายน 17 นาฬิกาสิได้ใช้สิทธิ์บิลเมษาเป็นเดือนแรกไฟฟ้าสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ถ้าบิลมา0 บาทก็แสดงว่าเดือนเมษาเขาใส่ไฟบ่เกิน315รัฐบาลจ่ายให้เบิดบิลมันก็มา0 บาทเขาก็บ่ต้องจ่ายนะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าบิลมันแจ้งมา320 350นี่แสดงเขาใส่ไฟเกิน315เขาต้องจ่ายเองเบิดนี่แหละครับ การใช้สิทธิ์ รับการช่วยเหลือน้ำไฟสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือบัตรคนจนรอบใหม่เพิ่นซอยแบบนี้แล้วก็เริ่มซอยบิลเดือนเมษายน66เป็นต้นไปครับ ส่วนบิลเก่าเดือนกุมภาที่เขาบ่ทันได้คืน เข้าบัตรคนจนใบเก่า18เมษา ส่วนบิลมีนาสิกำลังสิไปจ่ายอยู่นี่ ไผจ่ายค่าน้ำบ่เกิน315ได้คืน100เข้าบัตรคนจน18พฤษภาไปกดเอาเงินสดเงินคืน ไผจ่ายค่าไฟเดือนนี้เดือนมีนาบ่เกิน315ได้คืนเข้าบัตรคนจนไปกดเอาคืนครับ เอาละครับทั้งหมดนี่ก็คือโสกันก่อนนอนประจำวันจันทร์ที่20มีนาคม2566ครับพี่น้อง ก็โสกันยามมื้อคืนก่อนนอนแบบนี้ก็สิมาโสวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ งดเว้นเสาร์อาทิตย์อยากนอนตะเว้นแน่ แต่ว่าถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใดเกิดมีภารกิจอาจสิบ่ได้มาก็ได้นะครับพี่น้อง ก็จอบเบิ่งประมาณ3 ทุ่ม ก็สิเริ่ม มา คันเมื่อใดมาไวไวกว่า3 ทุ่มอีก ถ้าเมื่อใดมีธุระปะปางเด็กครั้งเทื่อก็4 ทุ่ม5 ทุ่ม มาบ่แน่นอนแต่ว่าก็สิมาโสกันก่อนนอนจังซี่ นะครับ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ฟังคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบครับขออวยพรให้พี่น้อง อายุยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีประกอบอาชีพใดๆก็ให้ร่ำให้รวยค้าขายขายได้เงินได้หลาย ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาทำไร่ใส่สวนได้ผลผลิตหลายๆนะครับขายได้เงินหลายๆร่ำรวยสุขผู้สุขคนเป็นคนโชคดีเด้อ ซื้อลอตเตอรี่ซื้อ หวยซื้อเบอร์กระเถือกครับวันที่1 เมษายนสิมานี่ครับ ลาไปก่อนครับเราพ้อกันใหม่ในมื้ออื่นครับ สำหรับมื้อนี้โชคดีสุขผู้สุขคนเด้อครับสวัสดีครับ